เดี๋ยวเราจะไปชมผายายเที่ยงกัน
อืม
เสียค่ารถคนละสามสิบบาท
นาฬิกาอันนี้ชัดชัดเหมือนแบบ ไม่ได้ใส่ เราต้องเย็นเย็นร้อนบรรยากาศ
เริ่มเดินทางใช้เวลาประมาณ
ร้อนมากเลยค่ะ
ห้า นาที
ต้องมาเที่ยวแล้วเย็นเย็นไป
เนี่ยเขาสูบน้ำจากลำตะคองขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงไปเพื่อไปปั่นนะปั่นไฟฟ้า
เราจะได้รู้ว่าจอดรถตรงนี้ แล้วจอดรถไปตรงไหน
ข้างบน <laughs> ไม่เคยมา
อ๋อ เหมือนกันนี่ก็ไม่เคยมาเหมือนกัน
ตอนแรกลูกสาวบอกแม่แม่เขาเข้าไปทางนี้
อ๋อ
ไม่เชื่อ
ที่เนี่ย อากาศเย็นสบายเพราะอะไรรู้ป่ะ
ได้แต่ผ่าน
จ้ะ
ไปผ่านไปไม่เคยเข้า
เพราะว่าเขามีกังหัน เขามีพัดลมไง มีพัดลมใหญ่เลยเราก็ อากาศเย็นสบาย เดี๋ยวรถก็จะวิ่งเลาะอ่างไหม ไม่เลาะสิ ลงล่างมั้ง ไปผายายเที่ยง ค่าบริการคนละ สามสิบ บาท
เออใส่
นู่นเหรอไปจอดรถตรงนู้นกันเหรอเข้าในเนี้ยเหรอ
จ้าไม่ได้เข้านี้ รถเต็มไง
อ่างใหญ่นะ คิดดูที่ใช้เวลา ดูดน้ำมากี่ ชั่วโมงจะได้น้ำมากขนาดนี้ อ๋อ ต้องเช่าจักรยานถึงจะไปปั่นรอบอ่างได้
ต้องตอนเย็น
โอ้ย ไปลงล่างอีกแล้วเหรอ
ตอนตอนนี้ร้อน ตอนหลังเรามานอน
ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นแผนที่ท่องเที่ยวโคราชจีโอปาร์คครับจะมีทั้งหมด สามสิบเก้า แหล่งสำคัญใน ห้า อำเภอ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอำเภอสีคิ้วอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสออำเภอเมืองนครราชสีมาและอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับตอนนี้
อืม เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปดูข้างในกันนะ เมื่อวานเดินตั้งห้ากิโลหกกิโล วันนี้เดินสักสองร้อยเมตร
น้ำไม่เคยเดินป่าพาเดินป่าบ้าง
ผายายเที่ยง <laughs> ปออะไรแล้วเนี่ย
ปสองค่ะ
ปอสอง โอ้ยยังปวดขาไม่หายเลยเนี่ย
ผมและสำหรับทางด้านหน้าของเรานี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางการแข่งขันปั่นจักรยานเสือภูเขาครับ ในการแข่งซีเกมครั้งที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งคนไทยนั้นเป็นเจ้าภาพครับ
ปั่นจักรยานให้เธอ
เขาก็จะถางป่าโซนด้านนี้แล้วปลูกกระสอบกันลงไป เพื่อทำการแข่งขันกันเส้นทางนี้ครับผม
อืมน้ำตะกองน้ำแห้ง
แต่ในปัจจุบันเส้นทางนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วครับเราใช้แต่เส้นทางที่ท่านกำลังเดินกันอยู่นี่นะครับผม
เดี๋ยวกลับไปกดเคร่งกดแล้ว
ผมและสำหรับทางด้านต้นนี้นะครับ ก็จะมีชื่อว่าต้นตะแบกครับหลักโดยเป็นสรรพคุณเป็นยาแก้ปวดกล้ามเนื้อและแก้ท้องร่วงครับ
ตะแบก อ๋อ
และสำหรับทางด้านขวามือนี้ก็สามารถแวะถ่ายรูปชมวิวได้นะครับเพราะว่าตอนนี้
นี่ไง ที่เขาสูบน้ำจากเนี่ยขึ้นไปไว้ บน อ่างเก็บน้ำที่เราเห็นเมื่อกี้นี้
ครับ ครับจะไม่มีต้นไม้บังแบบบริเวณนี้ครับผม
โน่นเห็นถนนสาย เอ็ม หก นะ
ตรงนี้ก็สามารถแวะถ่ายรูปชมวิวได้เหมือนกันนะครับทางด้านนี้ที่เราจะชัดเลยก็จะเป็นถนนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ครับส่วนทางด้านล่างเป็นถนนสายมิตรภาพ
พาโนรามาไหม
ทางด้านนี้ก็โปรดระมัดระวังกันด้วยนะครับ
นี่จะมองเห็น ภาพมุมกว้างเลย ถนน เอ็ม หก แล้วก็ ไอ้กังหันลมนะป่ะเดินต่อ
ไปเดินต่อเลย พ่อดูเขามาเที่ยวกันคนมากมาย
<laughs> ก็วันเสาร์ไง ต้องมาวันธรรมดา ถ้าวันธรรมดาคนก็จะน้อย
วิวได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราหันไปทางด้านหลังของเรานู้นเราก็จะเห็นกังหันลมอยู่ประมาณ สองถึงสาม ต้น
อืมอย่างตรงนี้ค่ะเนี่ย
โอเค รอ
เราพามาจุดเดียวใช่ไหม
คิว อันนี้คือฟอสซิลที่เห็นเป็นลายๆขาวๆเนี่ย เรียกว่า อะไรไลเคนกลุ่ม แผ่นใบ ลักษณะ อันนี้เรียกว่า โฟ ไลเคนกลุ่มแผ่นใบ เป็นพืชหรือเป็น
นี้เขาจะเป็นไลเคนกลุ่มแผ่นใบครับผม
อุ้ยนอน
มันคือ
ไลเคนเขาก็จะเกิดจากความชุ่มชื้นของหินครับ ที่ไหนมีไลเคนขึ้นก็แสดงว่าที่นั่นจะมีความอุดมสมบูรณ์และมีออกซิเจนสูงเลยครับผม ไลเคนเขาเวลาโดนน้ำเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนหรือว่าเขียวเป็นเล็กน้อย
อืม
เขาก็จะเป็นพืชชนิดเดียวกับมอสครับผม
อ๋อ เป็นพืชชนิดเดียวกับมอส อันนี้เป็นยูเนสโกด้วยเนี่ย global ก็นครราชสีมาอยู่ใน โคราชจีโอพาร์ค โอ้ วันนี้คนเยอะ ใช้ยิงหนังสติ๊กปลูกป่าลอยฟ้านู่นไง อันใหญ่นู่น มีหนังสติ๊กใหญ่ด้วย <laughs> เดี๋ยวไปดูกันหน่อยซิว่า เขาทำอะไรกันตรงนี้ เราไประวังยิงโดนหลังคารถเขานะ <laughs> พาโนรามาสามร้อยไม่ถึงสามร้อยหกสิบองศา หนึ่งร้อยแปดสิบองศา อึ๊บโอ้โห โดนรถเขาแน่เลย <laughs> ดูนะ เดี๋ยวเราจะไปดูหนังสติ๊กอันใหญ่ ใครจะยิงไหวมั้งเนี่ย นี่หนังสติ๊กอันนี้ยิงไหวไหม <laughs> ลองแม่ลองไปยืดดิ ลองไปทำท่ายิงดิ
แล้วไหนลูกมันอ่ะ
ไม่ต้องทำไม่ต้องใส่ลูก
อ๋อ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ ให้เป็นอ๋อขอบ
<laughs> ดูสิไหวป่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จะง้างแบบ
เอองั้นแหละแล้วก็ปล่อยไป อ้าวสามสองหนึ่งยิง โอ้โห นู่นน่ะ ไปตกถนนสาย เอ็ม หก เลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อโอ้ย ยิงได้ไกลจริงๆ ระวังจะตกหน้าผา
หนึ่ง เฮ้ยนี้ได้สวย โอเค นี่นะสักลูก
มุมพาโนรามา หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่ระวังนะครับห้ามเข้าใกล้เกินสองเมตร โอ้ดูทางรถไฟดิ มีทางรถไฟแล้วก็ทางรถยนต์ เอ็ม หก นะ สวยงามมาก คุ้มค่ากับราคา สามสิบบาท ที่เราขึ้นมาดูผา เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ผายายเที่ยง ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราสักครู่
แอน
อันนี้เป็น หนังสติ๊กยักษ์ เดี๋ยวจะยิงนู่นเลยไปถึงเขาหน้าเลยนะ ข้าม
ถ่ายพ่อดิ
ข้ามคลองบางไผ่ไปเลย ไอ้คันนี้ไอ้เขาเรียกอะไรนะลำตะคอง เดี๋ยวจะยิงข้ามลำตะคองนะครับ
เอาห้าถ่ายนี่ให้แม่
เจ็ดหก ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ไป โอเค ลูกกระสุนไปตกฝั่งนู้นเรียบร้อยครับ